สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับคลิปนี้นะครับผมมาสอนเทคนิคในการ set indicator นะครับไว้เทรดสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่ามือเก่าที่อาจจะต้องการนะครับวิธีการดู setup trade นะครับ basic basic แต่สามารถที่จะทำกำไรได้จริงนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็ใช้เทรดอยู่นะครับอ่ะนะครับเทคนิคที่ว่าคือการใช้นะครับเส้นค่าเฉลี่ยหรือว่า moving average แต่ว่าหลายคนอาจจะเขียนสคริปต์ไม่เป็นนะครับผมก็เลยขออนุญาตใช้ของอคุณพิริยานะครับเป็นคนทำนะครับ indicator นี้บน Trading View นะครับถ้าใครยังไม่มี Trading View นะครับไปโหลดแอป Trading View มาก่อนนะครับนะเสร็จแล้วเรามาเพิ่ม indicator นะครับก็คือตัว ซี ดี ซี Action Zone อ่าเลือกเป็นตัว วี สอง นะครับอ่านะครับพิมพ์เข้าไปแบบนี้นะเลือกเป็นตัว วี สอง ตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เรามาเซตค่าเขานิดนึงนะครับเราจะใช้เทรดใน time frame สิบห้า นาที แล้วก็ time frame ห้า นาที เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเดิมเนี่ยอาจจะเยอะไปนิดนึงนะสำหรับผมนะผมก็เลยมาแก้ไขตรงนี้นะครับนะ Fast อี เอ็ม เอ นะครับหรือว่าเส้น อี เอ็ม เอ ที่เร็วกว่าเนี่ยผมจะใช้เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดนะครับนะกดแก้ไขนะครับแล้วก็ อี เอ็ม เอ นะครับสิบสี่ นะครับเสร็จแล้วกดตกลง นะครับเขาก็จะเป็น อี เอ็ม เอ ที่ส่งสัญญาณเร็วขึ้น นะครับอ่าเห็นไหมครับนะหรือใครเทรดสั้นก็เทรดห้านาทีไปเลยนะครับนะหรือระยะกลาง day trade ก็สิบห้านาที นะครับทีนี้สีบอกอะไรนะครับสีแดงก็คือเปิด sell เห็นไหมครับอ่าง่ายขึ้นไหม นะครับไม่ได้หมายความว่าก่อนหน้านี้ไม่ง่ายนะแต่ว่าก็อาจจะเหมาะสำหรับการเทรดที่ใช้ time frame ที่ใหญ่นั่นเองนะครับส่วนตัวผมจะเทรดเน้นเข้าออกเร็วเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ อี เอ็ม เอ เจ็ด กับ สิบสี่ นะครับส่วนตัวนะขออนุญาตใช้ indicator นะครับโดยคุณพิยานะครับให้เครดิตนะฮะในการ นะฮะนำมาใช้สอนเพื่อนๆเทรดเดอร์วันนี้นะครับนะฮะ ซี ดี ซี Action Zone นะครับ by คุณพิริยา สามสิบสาม นะครับบน Trading View นะครับนะอ่ะทีนี้นะครับพอเราเซตค่าแล้วนะครับอย่าลืมนะใครยังเซตไม่เป็นนะครับดับเบิลคลิกไปที่นะฮะ ซี ดี ซี นะครับนะแล้วก็เปลี่ยนค่านะครับจากเอ่อสิบ สิบสองเป็นเจ็ดแล้วก็จากยี่สิบหกเอ่อเป็นสิบสี่นะครับนะแล้วก็กดตกลงเลย นะครับนะฮะทีนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราเพิ่ม indicator อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะใช้ อาร์ เอส ไอ หรือ Sto ก็ได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้เป็นตัว อาร์ เอส ไอ นะครับแล้วแต่เพื่อนๆว่าสะดวกตัวไหนนะครับ ทีนี้กดเพิ่มเข้าไปเลยนะครั วิธีการที่ผมใช้เทรดนะครับ ผมเทรด time frame นะฮะ สิบห้า นาทีกับ ห้า นาทีนะครับนะฮะผมจะใช้ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับช่วยยืนยันนะครับอ่ะอย่างเช่น เวลาเราเทรดฝั่ง sell นะครับ เหตุผลในการเข้า sell นะครับหนึ่งก็คือต้องมีการ cross หรือว่าเกิด dead cross ของตัวนะครับ ซี ดี ซี นะครับค่า เจ็ด กับค่า สิบสี่ วันนะครับตัดกันนะอ่าเกิดเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เป็นเหตุผลให้เราเปิดไม้ sell นะครับผมอ่าเรียกว่าเกิด dead cross นะครับนะจุดเข้า sell คือจุดที่เป็นสีเลยนะครับนะจุดที่ cross กันเนี่ยนะครับจุดเข้า sell ทีนี้เราจะเข้า sell เลยไม่ได้นะครับ ต้องให้ยืนยันก่อนนะครับ ก็คือยืนยันจากตัว อาร์ เอส ไอ นะครับต่ำกว่า ห้าสิบ หรือนะครับเส้นสีม่วงเนี่ยตัดเส้นสีเหลืองลงมานะครับเราก็เริ่มเปิด sell ได้เลยนะครับนะอ่าแบบนี้นะครับทีนี้จะชัดเจนก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยอยู่ต่ำกว่า period ห้าสิบ แล้วนะครับ จึงจะถือว่าเป็นการยืนยันแล้วนะอ่าเราก็ run ฝั่ง sell ได้นะครับ ทีนี้ stop loss ยังไงบ้างนะครับ stop loss เนี่ยผมจะตั้งเหนือ high ขึ้นไปเล็กน้อยแบบนี้นะครับสำหรับไม้ sell นะครับ แล้วจะออกจากตรงไหนนะครับ หากเพื่อนๆดู demand supply เป็นก็อาจจะเก็บตาม demand supply หรือว่าแนวรับได้ แต่ถ้าดูไม่เป็นนะครับ ถ้าดูไม่เป็นนะครับ จะออกจากตลาดเมื่อนะครับมีสัญญาณเปลี่ยนแนวโน้มนะครับอ่าอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆ run ไม้ sell ลงมานะครับ ยกตัวอย่างนะอ่าจุดนี้จุด sell ใช่ไหมครับ เพื่อนๆ run ไม้ sell มานะครับ ออกจากตลาดเมื่อเกิดสัญญาณ Golden Cross หรือว่าตัดกันขึ้นนะครับ หรือดูจาก อาร์ เอส ไอ ด้วยก็ได้นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับยืนเหนือ ห้าสิบ ขึ้นมาเนี่ยก็ให้ออกจากตลาดได้แล้วนะครับอ่าแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนสัญญาณ buy ก็เหมือนกันนะครับ เกิด Golden Cross แบบนี้ อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือ ห้าสิบ นะครับ ย้ำว่าเป็น time frame เล็ก อย่างเช่น ห้า นาที หรือว่า สิบห้า นาทีนะนะครับ เพราะว่าจะให้สัญญาณที่รวดเร็วแล้วก็นะครับเหมาะกับการเทรดสั้นนะครับนะอ่าก็เปิด buy ได้เลยนะครับ เหตุผลในการเข้าเทรดมี Golden Cross นะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือ ห้าสิบ นะครับ ก็เปิดไม้ buy และออกจากตลาดเมื่อชนต้านหรือชน supply นะครับ หรือออกจากตลาดอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือนะครับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมาแตะกันอีกทีหนึ่งก็ออกจากตลาดได้เลยนะครับแบบนี้หรือถ้าใครดูเอ่อ price action เป็นเห็น shooting star doji เกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็ออกจากตลาดได้แล้วนะครับนะอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์ที่อาจจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าที่ต้องการหาชุดเทรดนะครับที่ไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับนี้ก็ส่วนตัวผมใช้ setup นี้อยู่นะครับก็ถือว่านะครับ work เลยทีเดียวนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็วิธีการในการเทรดนะครับรวมถึงการบริหารความเสี่ยงที่เพื่อนๆรับความเสี่ยงได้ด้วยนะครับไม่ได้ชี้นำหรือว่าชักชวนการลงทุนนะแต่ว่าเป็นการแชร์ความรู้นะครับแล้วก็เทคนิครวมถึงการวาง setup สำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมโค้ชเจด้วยนะครับ